เรียบร้อยเอ
มา
เอาเลยครับ นั่งไทยบ้างไปเลยครับเนี่ย
อ่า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 
โอ้
คำแรกที่พูดกับแม็กก็คือ
ครับ
ชอบอ่ะ
เขียนประโยคนี้จริงๆหรอจะขึ้นด้วยประโยคนี้จริงๆหรอฉันเขียนเพลงนี้เมื่อฉันอายุ28
อ่า
ใช่เพราะรู้สึกว่าแบบ ปกติเวลาแม็กเขียนเพลงแม้แต่แบบเป็นงานจ้างก็ตามคือเหมือนแบบจริงๆมันมีชุดคำหรือว่าวิธี ที่ประหลาดอยู่แล้วแหละแต่อันเนี้ยประหลาดที่สุดเท่าที่เคยฟังที่แม็กเขียนมา
อืม อืม อืม
ใช่ค่ะแบบขึ้นด้วยแบบฉันเขียนเพลงนี้เมื่อฉันอายุ28อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วฟังจนจบ
ก็ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นอ๋อเคยฟังก่อนที่เพื่อนๆจะมาฟัง
ฟังก่อนที่เพื่อนจะมาเพราะว่า
เออ
ใช่
มันต้องแบบเป็นนี่อยู่แล้วอยู่แล้วใช่
ใช่จริงๆจริงๆแปลกใจตั้งแต่เขาคิดคอนเซปต์ ว่าจะเขียนเพลง10 นาที
เออ
แล้วด้วยซ้ำว่าแบบไหวเหรอเล่นเล่นได้จริงๆใช่ไหมเพราะเคยมี
เออ
สมัยที่ทำเพลงแรกๆตอนนั้นเขาเคยเขียนเพลงหนึ่งก็คือหมากับเมา
อืม
เนี่ยแหละ
อืม
เคยทะเลาะกัน
ใช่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 
อ่าอ่าเป็นอ่า
เคยทะเลาะกันว่าแบบ คืออยากให้แบบคือเหมือนแบบว่าตอนนั้นเขา คนชอบ emo อะค่ะพี่
อ่าอีโม
แล้วแบบจะชอบร้องเสียงสูงๆอะไรเงี้ย
อ๋อเรื่องคีย์ใช่ป่ะ
เรารู้สึกว่ามีความแบบ
ใช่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 
อ๋อ เอ
เรารู้สึกว่าเขามีความแบบเอ้ยมันเราว่ามันยากไปมันเกินไปลองคิดถึงว่าถ้าตอนเล่นสด
อ
อ่า
จริงๆจะทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยทะเลาะกันเกือบเลิกกัน
อ่าฮะอ่าฮะ คือทะเลาะกันเ
ใช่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 
ทะเลาะกันเรื่องเสียงสูง
รื่องเสียงสูงเนี่ย
เออ
เออจริง
แต่มันแต่ถ้าคิดมันคือเรื่องของ physical อะพี่แบบถ้ามันต้องอยู่อย่างนั้นไป
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นานๆกับ
ใช่เพราะแบบพอคือเหมือนเราอาจจะมองไปแบบก้าวที่มันแบบก้าวที่ยาวมากอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าถ้าแบบถึงเวลาที่ต้องเล่นจริงๆเราจะไหวจริงๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าแบบอยากให้ทุกอย่างมันแบบ
อื ม อ่า
มันเป็น original ที่สุดแล้วก็แบบเราทำได้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างพอหลังจากวันนั้นก็คือก็ไม่ค่อยได้เถียงอะไรกับเรื่องเพลง
อืม ครับ ครับ
อืม
มากขนาดนั้นแล้วค่ะแค่แบบแต่ก็จะแบบมีทักนิดๆหน่อยๆคำนี้มันจะดีจริงๆใช่ไหมคุณร้องแล้วมันเข้าปากไม่ใช่แค่ว่ามันเป็น
ครับผม
rhyme ที่สวยไม่ใช่อย่างนั้นคือแบบ
อ่า
อืม
เหมือนให้ความเห็นในเชิงนั้น
ครับ
โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
คือ
ดีจังเลยอ่ะขอตบมือหน่อยดิพี่ตบมือ
ภรรยาพี่แม็กอะที่เขา ตบมือ
นี
เดี๋ยว
หน่อยพี่
่
โอ้
แต่ที่เขาห่วงกันขนาดนี้เพราะว่าเขาเป็นครูสอนร้องเพลง
ใช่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 
เขาก็เลยเข้าใจว่า
พี่เป๊กใจเย็น เดี๋ยวคอแตกกันโอ้
อ๋อ
โอ้เนี่ย
ว่าพลอยซีเกมแม็กกล้องก็คือเรียนด้วยกันมาค่ะเรียนที่
อ๋อ
เออ
เดียวกัน
ตาย
<laughs> ชอบชอบชอบ
เนี่ยไม่เคยเห็นพี่ปิ๊กทรงนี้
ชอบชอบ
ผมชอบ
ไม่เคยเห็นพี่
ชอบชอบ
ตัวอย่าง
ปิ๊กทรงนี้
ไม่เคยเห็นทรงนี้ด้วย
ผมชอบตัวอย่าง
ไม่เห็นทรงนี้ เนี่ยครับคุยกับพี่บอกว่า คือห่วงใยกันซึ่งกันและกันอยู่แล้วพี่ใช่ไหมเพราะ
อ่า
ขออนุญาตนะครับเราจะมีโอกาสได้ยินเพลงของ Bodyslam ที่มีพี่ปิ๊ดร้องนำในเสียงนี้ไหมครับ
บอกทุกคนทางบ้านไปเลยถ้าพี่ปิ๊กร้องแล้วจะ
จับไปพี่
โอ้
เขาก็เลยห่วงกันเพราะเขาเป็นครูสอนร้องเพลง
ประมาณนี้ ค่ะ
ครับครับครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่เป็นเรื่องที่น่าห่วงเพราะว่าตอนนี้
เหนื่อย
Bodyslam ก็ประสบปัญหานี้อยู่
โอ้
เพราะว่าบางเพลงตูนอยากร้องแต่ว่า ไม่ไหวจริงๆว่ะ
เสียงมันไม่ไหวแล้วนะด้วยวัยด้วยนะด้วย
ขอเก็บไปร้องเฉพาะคอนเสิร์ตใหญ่ละกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
มันก็ โอเคขอบคุณในความเป็นห่วงนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพลอยมากครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ